มือไม่แน่ อันนี้ อาจารย์เรื่องสวยๆอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องออกไปเอาไว้นี่
นะเอามาใส่นี่ให้ได้นับเดี๋ยวเขานับไปครบสี่สิบถุงอ่ะเนี่ย แล้วเนี่ย
ได้ข้อมูลจากทางปปสร่วมกับทางศูนย์ยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะครับก็แจ้งข่าวมายังพื้นที่นะครับต้องชื่นชมอย่างแรกก็คือการทำงานของ ของในระดับพื้นที่ระหว่างทหารพรานสองสองศูนย์หกกับทางเจ้าที่งานสืบสวนสภ.ด่านซ้ายทำงานกันร่วมกันด้วยอย่างดียิ่งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับในภารกิจของการประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับ
ตลอดถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำนักงานปปสภาคสี่
ไปสามท่าต่อ เต้ยมีกำลังกี่คน สืบสวนสามสี่คน แล้วโบนางแล้วแล้วไอ้เดี๋ยวบอกเตือนไว้เดี๋ยวส่งที่ เจอขอขอกำลังให้มาร่วมกันบูรณาการโดนไปหน่อยเดี๋ยวเตือน
ไม่เราเราก็เลย ผู้ลักลอบ ขนเข้าไปตอนในครับ
ครับช่วงนี้เราก็กลับมาเข้มข้นในเรื่องของด่านยาเสพติดแล้วก็ด่านความมั่นคงนะครับเนื่องจากสถานการณ์เรื่องยาเสพติดอย่างเช่นที่เราจับกุมตรวจยึดยาได้แปดล้านเม็ดนะครับช่วงนี้ก็คงจะต้องเพิ่มความเข้มขึ้นในทุกระดับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ เบาะแสหรือความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคประชาชนแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในเรื่องของการปฏิบัติงานจะทำให้การข่าวเรามีประสิทธิภาพขึ้น อันนี้วันนี้เราเพิ่งทำงานสำเร็จไปครึ่งเดียวคือการตรวจยึดได้สกัดกั้นไม่ให้ยาเข้าไปในส่วนในได้นะครับแต่สิ่งที่เรายังทำไม่ได้อยู่ระหว่างดำเนินการก็จะพยายามอย่างเต็มกำลังความสามารถคือการสืบสวนขยายผลไปยังกระบวนการที่เข้ามาลักลอบลำเลียงยาเสพติด นะครับ